แฉเส้นรุ่งเรือง เส้นรุ่งเรืองไม่ได้หมายความว่าร่ำรวย บุคคลที่มีเส้นรุ่งเรืองในมือ แต่ละจุด ไม่ได้หมายความว่าจะร่ำรวยทุกคน จากเส้นตัวอย่างที่ขีดให้ดูนี้ จะมีความหมายนัยยะที่แตกต่างกัน แต่ในมือจริงนี้ มีเส้นรุ่งเรืองที่ค่อนข้างยาว ดังนั้นเส้นรุ่งเรือง ที่มีความหมายว่า สว่างไสวสุขงาม เจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ ยกตัวอย่างหากเรามีผู้นำที่ดี ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่บุคคลที่มีเส้นรุ่งเรืองในมือ ในแต่ละจุดที่มาร์กไว้ดูนี้ จะมีฐานะที่ต่างกัน ดังนั้นอย่าติดกับดักคำว่าร่ำรวย แล้วยัดทุกอย่างให้เส้นรุ่งเรืองว่าร่ำรวยไปทุกเส้น อย่างจุดที่มีเส้นรุ่งเรืองงอกมานี่นะครับ มันก็จะออกมาจากเส้นหัวใจทั้งนั้นแหละ อารมณ์อย่างแรกในจุดที่มันงอกมาจากเส้นหัวใจนี้จะเป็นอารมณ์ความรู้สึกภายในของแต่ละคน บ่งบอกว่าอยากจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในอาชีพการงานในสิ่งที่ตัวเองทำจะเป็นอารมณ์หัวใจใฝ่ดี จะผลักดันตัวเองให้พ้นจากความยากลำบากที่เป็นอยู่ จะมุ่งใฝ่หาความรุ่งเรืองให้กับตัวเอง นี่คือเป็นด้านอารมณ์ของตัวเอง ใช่หรือไม่ ใครมีเส้นรุ่งเรืองยกมือขึ้น แล้วเอามาดูสิว่า เป็นอยู่ในจุดไหนบ้าง ต่อให้ไม่มีเส้นรุ่งเรืองทุกคนก็ย่อมใฝ่ดีใฝ่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอยู่แล้ว เพราะในมือฝ่ามือทุกเนินทุกเส้น มันแฝงกิเลสความอยากดีอยากได้ มันมีอยู่ในตัวบุคลายบุคคลอยู่แล้ว เรียกว่าเส้นทุกเส้นย่อมมีความหมายทั้งบวกและลบนะครับ อย่างมือตัวอย่างที่เห็นให้ดูนี้ ก่อนที่จะไปดู ในมือจริงๆนะ เส้นรุ่งเรืองรากตัดเข้าเนินดุดันบ่งบอกว่าจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน มือตัวอย่างนี้ก็ประสบความสำเร็จทั้งด้านหน้าที่การงานก็สูงส่ง หรือว่าหน้าที่การทำงานก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นตามลำดับตามขั้น จนอยู่ถึงขั้นระดับผู้บริหารแล้วทุกวันนี้ 2 ด้านคู่ครอง ผู้ที่มีเส้นรุ่งเรืองจากจุดนี้ลากเข้าเนินดุดัน ก็จะได้คู่ครองที่ดีมีฐานะดีกว่าตน อันนี้ก็เป็นจริงเช่นนั้น เพราะฐานะคู่ครองก็จัดว่าดีมาก เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับจังหวัดด้วยเช่นกัน ด้าน ครอบครัวก็จะมีญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลในยามลำบาก สภาวะความเป็นอยู่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้ลำบากลำบนแต่ ยังไม่ได้ร่ำรวย เพราะจุดนี้มันไม่ได้บอกถึงความร่ำรวย มันบอกถึงความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานอาชีพชีวิตส่วนตัว มือนี้จึงรุ่งเรืองจริง ได้คู่ชีวิตที่ดีส่งเสริมจริงนะครับ นี่ลักษณะของเส้นรุ่งเรืองอีกเส้นหนึ่งจะเป็นในลักษณะเส้นสั้นๆ วิ่งมาชนกับที่เส้นสมอง ความรุ่งเรืองของเส้นลักษณะแบบนี้จะก่อเกิดจากอารมณ์ความคิดสติปัญญา ความรู้ความสามารถของตัวเอง การวางแผนของตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแต่งเนื้อแต่งตัวดีนะครับเรียกว่าจัดอยู่ในแวดวงสังคมที่ดีด้วยเช่นกัน แต่ถามเจ้าของมือนี้รวยหรือยัง เจ้าของมือนี้ก็บอกว่ายังไม่รวย แต่ก็อยากร่ำรวยอยู่เหมือนกัน เพราะอย่าลืมว่าจุดที่เส้นมันกำเนิดออกมามันอยู่ใต้เนินอาทิตย์ซึ่งมีความหมายด้านของกิตติยศโชคลาภและเงินทอง ด้านชื่อเสียงมันจึงดึงความหมายจากเนินนี้เข้ามาใช้ร่วมด้วย ทีนี้มาดูเส้นรุ่งเรืองที่เป็นเส้นยาวๆบ้างนะครับ จากจุดนี้มือตัวอย่างนี้ลากเข้านี่เลย เนินครอบครัวเลย ความรุ่งเรืองของเส้นลักษณะแบบนี้มันจะถูกขยายมาจากเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ธุรกิจการงานการลงทุน การค้าการขายการเก็งกำไร จึงจะก่อเกิดความรุ่งเรืองแล้วกลายเป็นความร่ำรวยในที่สุดนะครับมือนี้จึงจัดให้อยู่ว่าเป็นเส้นรุ่งเรืองที่ยัดความว่าร่ำรวยเข้าไปได้ เพราะดูองค์ประกอบรอบข้างของวาสนาและฝ่ามือดู นี่คือองค์ประกอบที่ดีเมื่อมีเส้นในรุ่งเรืองเข้ามาสัมพันธ์กับเส้นชีวิตเส้นวาสนาต่างๆ ก็ย่อมหมายความว่าเจ้าของมือนี้หากทำธุรกิจการค้าก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ จนถึงขั้นฐานะมีความร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้นั่นเอง และไม่ได้มีแค่ข้างเดียวด้วย มีถึงสองข้างด้วย นี่อีกเส้นหนึ่ง ยืนยันการันตีมือนี้รวยแท้แน่นอน บุคคลที่มีเส้นรุ่งเรืองชีวิตจริงยังลำบากลำบนอยู่ไหมมีครับ ยังอยู่บ้านเช่าอยู่ก็ยังมีเลยทุกวันนี้ ฉะนั้นเส้นรุ่งเรืองในบางจุดจึงไม่ได้แปลว่าร่ำรวยด้วยนะครับ เส้นรุ่งเรืองไม่ได้หมายความว่าจะยัดคำว่าร่ำรวยเข้าไปใส่มันทุกเส้น ดังนั้น รุ่งเรืองก็ส่วนรุ่งเรือง ร่ำรวยก็ส่วนร่ำรวย ส่วนจะร่ำรวยและรุ่งเรืองมันจะไปด้วยกันนั้น มันจะต้องดูที่เส้นองค์ประกอบอื่นๆ ร่วมด้วยนั่นเอง ถ้าพูดถึงเส้นรุ่งเรืองนะครับ มันยังมีเส้นคู่กันด้วยนะ เป็นสองเส้นคู่ก็เรียกว่าต้องการความรุ่งเรืองเป็นสองเท่า แต่ที่ผมเห็นดูมาอยู่คนหนึ่งเป็นสาวโรงงานเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว อันนั้นก็เป็นรุ่งเรืองในลักษณะมีคู่สองคนมันจะมาอย่างนี้ คู่กันมาอย่างนี้ เขาก็ยอมรับว่าเขามีคู่สองคน แต่มันยังไม่ร่ำรวยนะ นั่นแหละ รุ่งเรืองอยากมีคู่มันก็เลยมีสองคน อันนี้ก็เลยยังไม่ดีเท่าไหร่หรอก ไอ้พวกเส้นลักษณะเส้นคู่มาขนานกันนะ มันออกไปทางคู่ซ้อนมากกว่า เว้นแต่เส้นหนึ่งมันจะยาว โอกาสจึงจะบอกว่าคู่มาส่งเสริม คู่สองคน มีคู่สองคนแล้วจะพาให้ชีวิตรุ่งเรืองดีขึ้น อันนี้ยังไม่เห็นในมือจริงนะ เลยยังไม่กล้าฟันธงเท่าไหร่หรอกนะครับ มันเห็นแค่สองเส้นสั้นๆ ก็เลยรุ่งเรืองมีคู่สองคนเท่านั้นเองนะ วันนี้ก็เอาเส้นรุ่งเรืองมาให้ดู 2-3 จุดนะครับ ก็พอจะเป็นแนวทางให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ศึกษาต่อยอดกันไปได้นั่นเองนะครับ ครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้สำหรับเส้นรุ่งเรืองขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา โอกาสหน้าก็พบกันใหม่สวัสดีครับ